วันนี้พามาดูหน้าบ้านจ้าพี่น้องจ้านี่คือตู้แช่ที่อยู่หน้าบ้านนิดนะบ้านนิดจะเป็นบ้านร้านค้าขายของชำเนาะเออตู้แช่กับร้านค้าขายของชำนี่ก็มีความจำเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าร้านขายของชำอ่ะจะมีของแทบทุกชนิดเนาะที่เรียกว่าทุกคนต้องการอะไรก็ต้องมีพูดง่ายๆว่าร้านค้าสะดวกซื้อนะ <laughs> มันต้องมีทั้งของใช้ของกินขนมนมเนยแล้วก็เครื่องดื่มนะคะเพราะฉะนั้นตู้แช่กับร้านค้าขายของชำหรือร้านค้าสะดวกซื้อก็จะเป็นของคู่กันเพราะว่าต้องมีของแช่ไว้ให้บริการกับลูกค้านะข้าวเหลืองกันเลย <laughs> วันนี้ก็จะพามาดูตู้แช่ที่หน้าบ้านนิดนะคะชำรุดนะปรากฏว่าเออให้ช่างมาดูแล้วนะคะเอ่อปรากฏว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนพัดลมแล้วก็เปลี่ยนคอมพูดง่ายๆปานนั้นนะเออ <laughs> สงวนราคาแล้วอยู่ที่สิบ สิบใบเท่านะคะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะก็เลยมีอาการนิดหน่อยว่าคิดว่าจะซื้อไหมหรือว่าจะซ่อมดีนะสรุปออกมาแล้วว่าคือถ้าซื้อไม่ก็ประมาณห้าสิบว่าใบพันนะเพราะฉะนั้นซ่อมดีว่านะเพื่องานบริการที่ดีของเราใช่ไหมก็เลยมีความจำเป็นเนาะเออก็เลยตัดสินใจซ่อมเปลี่ยนนะเปลี่ยนช่างเปลี่ยนให้ทุกอย่างค่ะนี่ก็พ่อบ้านและก็ลูกก็ช่วยกันเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็ทาสีเพิ่มเติมตรงไหนที่มันไม่ดีไม่งามก็จัดแจงกันเนาะก็เตรียมรอช่างเอาของมาเปลี่ยนให้นะคะสิบใบเท่าพี่น้องเออ <laughs> แต่ว่าบริการคืองานของเราเนาะอันนี้เป็นสโลแกนของร้านค้าขายของชำของนิดนะคะวันนี้ก็ถึงเวลานัดหมายที่ช่างจะมาซ่อมใช่ไหมพอ
ใช่ซ่อมกันแล้วซ่อมกันแล้ว
<laughs> ซ่อมกันลาวซ่อมกันลาวสิบใบเท่าพี่น้องค่ะนี
อัน่นี้คอมคอมเสีย เปลี่ยนคอมเลย
ค่ะขั้นตอนก็คือเปลี่ยนทางเพศก็คือมีเปลี่ยนคอมนะนี่เอาคอมลงมาแล้วนะคะ
เปลี่ยนคอม
เปลี่ยนใบพัด
ไปปัด
อืม
มอเตอร์แล้วก็
แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์
อันในการจัดการเชื่อมต่อ
ค่ะอันนี้เป็นการเชื่อมต่ออะไรคอมเรือมอเตอร์
เชื่อมต่อเชื่อมต่อคอม
อันนี้เชื่อมต่อคอมนะคะจากผู้ชำนาญงานมากันหลายคนนะคะพี่น้องค่ะ
ยัง ครับ อันนี้ก็แรงต่อ
อ่านี่ก็เป็นการล้างต่อนะอันนี้ต่อใบพัดเนาะ
ต่อใบตัดมอเตอร์ปัดลมอันเนี้ย
มอเตอร์พัดลมก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ
นี่ต่อนี้ก็เปลี่ยนนะต่อต่อนี่ตุ่มเปลี่ยนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมต้องตัดกระหลังออกว่าตู้ไอ้ของตัวเนี้ยมันไม่ร้อนมากกันนักตู้เก่าไงเนี่ยตู้ไม่มีอันนี้ก็จบแล้วไม่ใช่อย่างไรนะไอ้นี่คือว่าใจมันผมด้วยนี่ก็แรกปีนะ เพราะว่าตอนรุ่นผมทำไม่ไม่ได้เปลี่ยนต่อไม่ได้เปลี่ยนที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยเลย
อืม
ก็นั่นนั่นเลยพอผมไปไป ไอ้โรงงานนี้มันต้องแบบลมเลย ต้องแบบลมมันเสียเบียร์จะได้ผมกันนะไปอบรมมันอ๋อผมว่าเข้าใจได้ดี ผมเลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หมด
อืม
ยอมแปลงยอมแปลงว่าไอ้
วันนี้ช่างก็มากันหลายคนนะคะน้องๆรู้สึกจะเป็นเด็กฝึกงานใช่ไหมพอ
มันประมาณสามสิบคนเลย
ค่ะช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนะ
ประมาณช่วงชั่วโมงเสร็จพอดี
ค่ะขั้นตอนการซ่อมก็คือประมาณสองชั่วโมงเนาะเปลี่ยนทั้งมอเตอร์ทั้งใบพัดทั้งคอม อืม
ครับไปไปล้างทำความสะอาด
ค่ะ นี่ก็ กันข้าวกับเบียร์พี่น้องคะมันก็จ่ายได้ขึ้นแล้วเลยนะ
มัน
<laughs> เออ
นั่น จังกำลังเกี่ยมโตก็
โรงเรียนกู
ต่าง
ไอ้นี่ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยเลยนี่นะ
ๆมันเกี่ยมโตคมก็
ตากวน
ค่ะเตรียม
กับโตตองแดง โมง
ค่ะอันนี้ก็ขึ้นติดตั้งแล้วนะ
เนี่ยจังติดตั้งก็ตั้งปรับอุณหภูมิของตู้
จ้ะ
ให้ปลอมีใจอ่านเนี่ย
พี่น้องคะซ่อมเสร็จกะ
ประมาณนี้เลย
ปันปลื้อ ประมาณนี้เลยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าจ้า สวัสดีค่ะ